วงสาวน้อยเพชรบ้านแพง บุกมาถึงบ้านจ้างครึ่งวงบอสโจไม่รับ เราจะมาดูกันว่าพี่น้อง FC ทั้งหลายพูดถึงว่าอย่างไรบ้าง โดยเริ่มต้นที่ท่านแรกกล่าวว่า ศรีสะเกษสาวน้อยมาอันดับหนึ่งเจ้าภาพมาจ้างสนับสนุนอีหลาน้อยดีจริงๆความฮักแพงของพ่อพ่อแม่แม่เจ้าภาพเพิ่นสุดยอดจริงๆคอมเมนต์ที่สองกล่าวว่า ง้อน้อยอยู่กับบอสใกล้ชิดบอสเห็นความนอบน้อมต่อแขกผู้มาเยือนสุดยอดเลยแค่เห็นการเสิร์ฟน้ำผู้ใหญ่ก็ชื่นใจอ่อนน้อมมากอยู่ใกล้นักปราชญ์ก็มีโอกาสเป็นนักปราชญ์อยู่ใกล้คนดีก็มีโอกาสเป็นคนดี เป็นเมนที่ดีครับเผื่อคนอื่นยึดเอาเป็นแบบอย่างคนคิดดีไผ่ ดีมีสิ่งดีๆตามมาแน่นอน มีเงินจะจ้างลงวงกลมอำเภอขุนหาญ คอมเมนต์ที่3กล่าวว่า ครัดบริษัทตอบึงมาลูบอศาลาเขาบอกขาดทุน เพิ่นทำบุญดีตัวเอาจวิกแตกแท้ครับ คอมเมนต์ที่4กล่าวว่า ครึ่งวงเอาพ่อลูกพอละเนาะว่าวมวนเด้อจ้าว่าวเป็นตาฮักเทิงเจ้าภาพเทิงพ่อโจ คอมเมนต์ที่5กล่าวว่า ถ้ามาจากศรีสะเกษไม่ต้องถามว่ามาจ้างวงสอง นอกจากวงหนึ่งคิวไม่ว่าง คอมเมนต์ที่6กล่าวว่า พ่อโจแนะนำดีๆพ่อเราอยู่ทางสายนี้ ต้องขายบัตรรองไว้พ่อโจเดอร์ คอมเมนต์ที่ถัดไปกล่าวว่า ศรีสะเกษเพิ่นจ้างสาวน้อยสนับสนุนลูกหลานดีเนาะเศรษฐกิจบ้านเพิ่นดี บ้านผมเองกับบ้านหนองสาลาต่อบึงมะลูอากันทรลักจากศรีสะเกษ เขตราศีสไลบักเคยพลาดครับ คอมเมนต์ที่ถัดไปกล่าวว่า กราบอนุโมทนาบุญกับบอสโจและซอนุชและทุกคนในวงด้วยนะเจ้าสาธุค่ะ คอมเมนต์ที่ถัดไปกล่าวว่า สาธุขออนุโมทนาบุญ ขอให้มีบุญได้ร่วมสร้างโบสถ์ด้วยข้าสาธุสุดเชิญครับบ้านผมเองงานสมทบทุนสร้างอุโบสถ ทวัดบ้านหนองสาลาตอบึงงมลูอะกันทลักษ์สจังหวัดศรีสะเกษครับ คอมเมนต์ที่ถัดไปกล่าวว่า แต่ละฤดูกาลคิวงานว่าจ้างสาวน้อยเยอะสุดก็คือจังหวัดศรีสะเกษยิ่ง ตั้งแต่น้องเข้ามาอยู่กับวงสาวน้อยคิวงาน ที่ศรีสะเกษก็เพิ่มขึ้นอีกสุดปังเลยสาวน้อยเพชรบ้านแพง คอมเมนต์ที่ถัดไปกล่าวว่า คักบอกพ่อโจถ้าเป็นจัดงหวัดอื่นถ้าผู้จ้างมาจ้างวงหนึ่งเอาครึ่งวงเจ้าจะบอกเอากระแย่ได้รายได้เด็กเจ้าอยากค้างขึ้นมาทำอะไรล่ะสองว่างอทั้งวงลำเพลินของซอนุชเฮี้ยหน่อยแล้วจะได้ออกงานจ้างใหม่ถ้าผู้จ้างบ้านอื่นไม่พูดง่ายใจดีใจบูยอแบบผู้จ้างหมู่บ้านศรีสะเกษแบบนี้เจ้าจะเลือกพูดว่าถ้าผู้จ้างบ้านอื่นพูดว่ามาจ้องวงหนึ่งครึ่งเดียวไม่เต็มวงเอาแต่ทีมน้องอุ๋งอิงงอและพ่อโจและทีมมหางเครื่องที่และที่ทีมวงหนึ่งที่พ่อโจทำขึ้นมาเองนะเจ้าจะตอบว่าไม่เอาเจ้าตกงานแน่ค่ะ งงกับคอมเมนต์เจ้าอีลี่ กระเจ้าแกล้งปึกกับคอมเมนต์ของค่อยน้อยอยู่ในโลกแห่งโซเชียลยิ่งกระแสของน้องอุ๋งอิ๋งพาทีมวงนี้มาแรงแซงโค้งกระแสสร้างชื่อเสียงผลงานที่ดีประทับใจถูกใจ FC ทั่วโลกหนึ่งของไทยอีนามาแรงที่ดีตอนนี้แต่มีสองวงขึ้นมาเพรสน้ำมือของพวกคุณจะแกล้งปึกไปทำไมฉันเม้นตรงไปตรงอมาต้องรับทุกๆคอมเมนต์ ให้ได้สิหรือว่าไม่ใช่จะแกล้งปึกไม่เข้าใจทำไมระดับนี้จะแกล้งปึก ลองอ่านที่ตัวเองเขียนดูอีกรอบนะครับ อ่านแล้วงงจริงๆว่าต้องการจะบอกอะไร เอาที่สบายใจเถอะจ้าไม่มีเวลาแต่ก็อยากเม้นบอกที่ดีๆค่ะขอโทษขออภัยจัดไปที่สบายใจมีทั้งสองวงเลยจัดไปค่ะ งงเป็นงงข่อยปึกหรือเจ้าเม่นรู้เรื่องพยายามทำความเข้าใจที่สุดแล้ว แต่กะบอกเข้าใจก่อนมาอ่านเม้นข่อยปวดหัวพอแต่อ่านเม้นจบปวดเหมือดหัวเลยบาดนี่ คอยละเมยคักซับเพลินกะยังไปว่าไห่มูเสือยุหาว่ามูบอกเข้าใจพนะโอ้ยข่อยเมื่อย คอมเมนต์ที่ถัดไปกล่าวว่า ดูถูกเจ้าภาพโพด ดูถูกยังไงครับชีวิตนี้จะจริงจังขนาดนั้นเลย หรือพูดกระเซ้าเย้าแย่ไม่ได้เลยหรือจ้างเสร็จ ยังพาไปเลี้ยงออกข้าวอีกมีที่ไหนครับแบบนี้ เขาเว้าหัวเว้าย่อกะคักน้องเม้นกระได เขาเว้าหยอกกันโอ้ยเนาะเขาเว้าให้เจ้าภาพมีความเข้าใจกันเราจริงจังโพด แม้นขนาดข่อยปึกตอนเรียนข่อยกะฮู้อยู่ว่าเพิ่นเว้าหยอกกัน บ้าแล้วบอสโจเว้าเลยสื่อ คอมเมนต์ที่ถัดไปกล่าวว่า จ้างครึ่งวงก็เอาแต่ยายแหลมไปสิ ยายแหลมบอกว่ามีงานจุดบั้งไฟเวลาช่วงนั้น คอมเมนต์ที่ถัดไปกล่าวว่า บอกน้องให้ช่วยสิช่วยได้แน่นอนเงินทองเล็กๆๆๆน้อยๆน้อยๆเช่นประมูลตุ๊กตาทำบุญสัก4-50,000หรือแสน FC น้องช่วยแน่นอน คอมเมนต์ที่ถัดไปกล่าวว่า บอสโจโชเลขที่บัญชีวัดด้วยนะคะอยากร่วมบุญสร้างโรด้วยค่ะเพราะเป็นใหญ่กุศลแรงมากๆคอมเมนต์ที่ถัดไปกล่าวว่า จ้างครั่งวงจะเล่นกันยังไหนๆก็จ้างเต็มวงเลยคนจ้างคิดยังไงคิดให้ดีเด้อ คอมเมนต์ที่ถัดไปกล่าวว่า นี่แหละครับสุดยอดผู้บริหารในการต้อนรับเจ้าภาพและการอัธยาศัยสุดยอดจริงๆครับบอสโจ คอมเมนต์ที่ถัดไปกล่าวว่า คิดมาหลายมื้อแล้วเต้ว่าสิจ้างไปครึ่งวงแล้วอีกครึ่งวงสิให้ไปนั่งกอดสาวหัวอยู่เต้เจ้ากระไดเนาะ คอมเมนต์ที่ถัดไปกล่าวว่า สร้างว่าแท้ครับบอสจ้างครึ่งวง คอมเมนต์ที่ถัดไปกล่าวว่า ยากทำบุญนำขึ้นเบอร์บอชอวัด คอมเมนต์ที่ถัดไปกล่าวว่า ใกล้บ้านข่อยหนองสาลาตอบึงมะลูรอเบิ่งจ้า คอมเมนต์ที่ถัดไปกล่าวว่า เฮงเฮงปังปังสาวน้อยจ้า คอมเมนต์ที่ถัดไปกล่าวว่า ห่อเล่นบ้านใดครับบ้านมีกับ บึงมะลู คอมเมนต์ที่ถัดไปกล่าวว่า ถ้างานผู้จัดการใหญ่ปฏิเสธเลยเด้อครับ มิตรเทียม คอมเมนต์ที่ถัดไปกล่าวว่า ปี 68 ปังดังวงสาวน้อยจะติดตามต่อไปจ้า ขอกราบขอบพระคุณพี่น้องที่เข้ามารับชม ด้วยนะครับเป็นกำลังใจให้วงสาวน้อยเพชรบ้านแพง และอย่าลืมกดไลค์ให้พวกเราทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ